สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้นำเสนอนะเป็นโกดังสร้างใหม่นะครับ ก็สร้างได้ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ พร้อมทั้งบ้านหลังนี้เลยนะฮะบ้านสวยๆนี่นะครับ เดี๋ยวบอกให้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็เนี่ยโกดังกระจายสินค้าเนี่ยเพิ่งจะสร้างใหม่พร้อมสำนักงานเลยนะครับ พื้นที่โดยรวมแล้ว2ไร่นะครับ ตัวนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ห่างจากตัวตลาดมานี่ประมาณแค่200 เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากถนนเส้นสายหลักเลยนะ เป็นถนน 1065 นะครับ เป็นถนนทางหลวงเส้นไป ปากแรดก็ได้ เส้นไป ทางลานกระบือก็ได้นะครับจะห่างจากนี้มานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยกว้างมาก รถบรรทุกเข้าออกสะดวกมากๆเลย รถบรรทุกรถ10ล้อรถพ่วงเข้าได้ แล้วก็เข้ามานี่ได้สบายๆ มีลานจอดนะครับ แล้วข้างในเนี่ยสามารถเข้าไปจอดไปใส่ถ่ายเทสินค้าได้สบายๆ แล้วก็เทปูนหนามากนะครับ ไม่มีชำรุดแน่นอนนะ เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าหาในทุนมาซื้อนะลองดูนะ ผมว่าแปลงเนี้ยโอเคเลยนะรายละเอียดดูได้ที่ YouTube บ้านและที่ดินสองแควนะครับ